วันนี้เราก็จะมาดูเขาทำอันนี้นะคะทุกคนนะคะ ดักผึ้งดักแมลง ดักแมลงนะคะนี่ทุกคน What what you put that?
Huh?
What you put the water?
That is beer.
อ่าใส่เบียร์
But it was raining, so a little bit, uh,
Yeah. อืมอืม water.
a little bit water come inside.
อื ม Yeah. เอาเบียร์ ใส่
When, when it's too much, I, I do that and I change.
อืม อืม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  Yeah. ก็จะไปติดข้างบนอีกกันแมลง กันให้แมลงผึ้งพวกแตนอะไรพวกเนี้ยเนี่ยวิธีทำของเขาเด้อทุกคนเด้อคล้ายๆบ้านเราเนาะน่าจะเหมือนเนาะเขาก็จะทำต่อนะคะนี่ทุกคนอืมค่ะขวด ใช้ขวด อากาศเย็นนะเนี่ยวันนี้ วันนี้ลมมีลม นั่นก็จะดึงเชือกตำเยดิตำเย เพิ่งกินข้าวมา ลมแรง ลมแรงแมลงลมแล้วเดี๋ยวก็จะไปวางที่ต้นไม้ไปแล้ว ไปดู อ๋อ ต้นองุ่นอ๋อ ไปต้นฟีเกอร์ ไปต้นมะเดื่อ ไปที่ต้นมะเดื่ออีก ต้นข้างบน โอ้มีสุกอยู่นั่นน่ะ อุ้ยมีอะไรตำนี่มีสุกอีกนั่นเนี่ยอืมนั่นน่ะมะเดื่อสุกแล้วนะนั่นน่ะหนึ่งลูกโอ้เดี๋ยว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 เจออีกหนึ่งลูกทุกคนนั่นนั่นเก็บก่อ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 นใบบังใบบังบังใบบังใบโอ้ยหลายลูกอยู่หลายลูกอยู่นะใหญ่ด้วยนี่นะคะทุกคนนะคะ Normally uh, for insect.
Eh?
For insect.
For which insect?
Yeah.
Oh, all, all kinds of insect, eh?
อ่าแมลงทุกอย่างก็จะเข้าไปในขวดนะคะทุกคน เพราะว่าแมลงเยอะ อู้นู่นน่ะสุกแล้วเดี๋ยวอู้ many ชลุย I see many I see many there นะ
What?
ดักแมลงนะคะ วันนี้เรามาดักแมลง มันก็จะหมดแล้วอ่ะมาดักทำไมเนี่ยวันเนี้ย ผลไม้ก็จะหมดแล้วอ่ะ นู่นน่ะนะนกกินแล้วสองลูกสามลูกแดงๆ เยอะเลย นั่น แล้วเดี๋ยวก็เอาใส่เอาเบียร์ใส่เพราะให้มันหวานหวาน ก็แมลงจะชอบหวานหวานเนาะแกก็เลย เอาเบียร์ใส่ ทำเยอะอยู่นะหลายขวดอยู่นะ ต้องติดหลายๆอัน
Give me the beer.
แกก็เอาใส่ เอ้ยเยอะอุ้ย มันนอนก้นอยู่ มันเลยมันเลยพุ่งนอนก้น อืมก็ใส่ กันแมลงค่ะทุกคน I see many you see เนาะ one two three four เนาะ and this เยอะมาก แล้วก็อีกลูกนึงอันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย แต่ไม่ต้องเอาอะไรมาใส่ you you have to take เออไอเดินมาเอาตะกร้าก็ถามจะทำอะไรจะไปไหน <laughs> เดินมาตะกร้า เพราะมันเยอะหลายลูกมากเลยเยอะมาก พรุ่งนี้มีคนมาด้วยไงพรุ่งนี้เขามากัน พรุ่งนี้เขามากินพิซซ่ากันอีกแล้ว เราก็เลยต้องมาเก็บไปด้วยเผื่อเขาพรุ่งนี้เลย เยอะเลยนะเต็มเลย วันๆก็จะอยู่กับ ผลไม้ จะมาจะมา จะมาดักแมลงเลยมาเจออีกก็ต้องเก็บอีก โอ้นี่เต็มเลยนี่ข้างล่างก็มี เยอะมากเลย นู่นนะลูกใหญ่ๆแดงๆนู่นนะนกเริ่มแทะแล้ว แมลงเริ่มแทะแล้วนั่น มาดักจริงๆต้องดักก่อนหน้านี้แล้ว มันจะลูกใหญ่ๆเลย อุ้ยนั่นก็ใหญ่นะ อันนี้ชุดที่สามแล้วเนี่ยสามสี่แล้วนะ สี่แล้วน่าจะชุดที่สี่แล้วนะ มันเยอะ <laughs> เก็บลำบาก เพราะว่า หนามต้นหนามเยอะเข้าไปลำบาก เนี่ยทุกคนดู หนามเยอะ ลูกใหญ่ด้วยนั่นน่ะ ลูกใหญ่ด้วยนั่นน่ะ มุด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  มุดมุดมุด โอ้ย เก็บทุกวันมาทุกได้ทุกวันอันนี้ลูกใหญ่นะลูกนี้ลูกใหญ่เชียว มาทุกวันก็ได้ทุกวัน มาทุกวันก็มีทุกวัน
Let me show
มาทุกวันก็มีทุกวัน นี่เราเก็บตรงนี้เห็น เห็นตรงนี้ เห็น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 หนามเยอะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มุดเอามุดเอามุดเอาไปโดนตำแยเด้อ เออนี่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  มุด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  อ้ายนี่นี่นี่ยางยางนี่ยาง เก็บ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  เยอะมากเลยอันนี้อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็กมากเลย ไปกิน กินได้อยู่
It's fantastic this year.
อืมเมนี่ ปีนี้เยอะมากแกบอกว่า fantastic เยอะจัด มีมีทุกซอกอ่ะ มีทุกซอกทุกมุมอ่ะ มองไปตรงไหนก็เจอค่ะ มองไปทางไหนแล้วก็ฟีเกอร์มองไปทางไหนแล้วก็ฟีเกอร์ เนี่ยเพิ่งมาเก็บวันนี้นะดูเนี่ยเต็มเลย ทางไหนแล้วก็ฟีเกอร์ ฝนจะตกแล้วนะ มุดมุดมุดช่วยกันหาช่วยกันหาทุกคน ช่วยกันหาช่วยกันหาบางทีมันบังไง เนี่ยลูกนี้ก็ใหญ่นะเนี่ยแต่ยัง น่าจะ แต่มันก็น่าจะเก็บได้แล้วนะ มันไอ้นี้แล้ว เนี่ยมันไอ้นี้แล้วแต่ว่า น่าจะเก็บได้แล้วนะ น่าจะสุกแล้ว
Can you come here?
เข้าไปเก็บได้หรือเปล่า เข้าไปเก็บได้ไหม น้ำเยอะเกิน น้ำเยอะเกินนั่นน่ะนั่นน่ะ พี่ชี้บ้าง เก็บได้บ่ เก็บได้บ่คันนะใบมันคัน ใบมันคันนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยนู่นอีกอีกลูกนึงนะข้างบน ข้างบนนู่นนะอีกลูกนึง มุดไปมุดมุดหา I think this one we take today. เนี่ย I think we take today.
No, tomorrow.
อืม
It's hard.
Not hard.
Yeah, it's hard.
ยังไม่หมดเลยไปแล้วแกจะทำงานแกต่อไง
Qu'est-ce que tu fais là encore avec hein? Qu'est-ce que tu fais là?
ไปคุยกับมาแล้วทุกคนนะคุยกับมาแล้ว จะทำงานแกต่อไงแต่ยังเห็นอยู่อยู่แต่มันเข้า มันเข้าไปเก็บลำบากมากเลยอ่ะ เพราะว่ามันหนามด้วยอะไรด้วยพรุ่งนี้มาได้อีกพรุ่งนี้มาเก็บได้อีกเนี่ยพอละเพราะว่าแกจะทำงานแก ได้แล้วค่ะทุกคนทุกวันมาทุกวันก็ได้ทุกวัน เพราะว่ามันยังใกล้มันจะถึงจะหมดแล้วไงอีกไม่กี่วันก็หมดแล้วไปทำงานแกต่อโอ้ยหนักด้วยถือมือเดียวนั่นแน่แมวมองแมวมองมีแมวมองนั่นแมวมองมีแมวมองอ่ะทุกคนแมวมองดูแมวมองแมวมองแมวเขาอยู่ในแมวอยู่ในเอ่อเนี่ยในศาลาตาเอ๋ตาเอ๋วิ่งหนีวิ่งหนี The cat ยังไม่ตัดกรรไกรอันใหม่เอามานะอันเก่าไม่เอานะใหม่ในใช้นั่นเอาไว้ทำตัดในครัวเอามาตัดเดี๋ยวดูไกลเยอะแยะไกลทำงานเอาไกลทำครัวมาตัดเฉยผลไม้จะหมดแล้วแต่ก็ยังจะเก็บเก็บผลไม้แล้วก็ทำต่อนะคะ <laughs> เห็นเห็นแล้วมันต้องเก็บไงอดอดไม่ได้เนาะพอเห็นแล้วต้องเก็บก็ใส่ใส่อันนี้ใส่น้ำหวานๆให้แมลงมันมาเข้ามองหามองหามองหา แล้วทุกคนเจอกันคลิปต่อไปนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้มาทำมาดัก มาดักแมลง ผลไม้จะหมดแล้วเพิ่งมาดักทุกคน จะไปขึ้นไลฟ์ก่อนทุกคน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ เก็บผลไม้ทุกวันมีทุกวัน เดี๋ยวก็หมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ทิพย์เบลเยียม พามาชมการทำการดัก การดักแมลงของมุชูลูกงทุกคน